เอาเอาเอามาพบกันสักนิดหนึ่งนะครับ เหลือเวลาชั่วโมงนิดหน่อยนะครับ ค่ำคืนนี้ทุ่มตรง เวลาในประเทศไทยนะครับ ทีมชาติไทยจะออกไป ทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก กับทีมชาติจีน ที่ เซินหยางนะครับ ค่ำคืนนี้ทุ่มตรง ไทยรัฐทีวี รับ หน้าเสื่อถ่ายทอดสดให้แฟนคลับ ทีมช้างศึกของไทยได้ ติดตามชมกันนะครับเชียร์ไทยแลนด์นะครับเพราะว่า นัดนี้มีความหมายอย่างยิ่งนะครับถ้าทีมชาติไทยต้องการอยู่ในเส้นทางการไปฟุตบอลโลก คราวนี้แหละนะครับไม่ใช่คราวไหนแหละฟุตบอลโลกคราวที่จะมาถึงนี่แหละนะครับต้องชนะทีมชาติจีนเท่านั้นนะครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ต้อง ชนะ ทีมชาติจีนเท่านั้น แล้ว เราค่อยกลับมารุ้น กับ ทีมชาติสิงคโปร์นัดสุดท้ายที่กรุงเทพกัน ทุ่มตรงนะครับ เชียร์ทีมชาติไทย เชียร์ฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลก ต้องได้สินะ